ซึ่งพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าบุคคลนิรนามท่านนี้มีกลุ่มมือที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง ถ้าหากเอาคลิปที่มีการอัดกันไว้ที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรสไกลมาที่โรงแรม เอส ซี และมีการแอบบันทึกโทรศัพท์ไว้นะถ้ามีหลักฐานนั้นประกอบไปด้วยนี่ก็หนักเหมือนกันนะครับ เพราะมีคนของพรรคเพื่อไทยไปเช็ค เช็คเรื่องการยื่น ยุบพรรคเพื่อไทย ของบุคคลนิรนาม ซึ่งพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าบุคคลนิรนามท่านนี้ มี กลุ่มมือที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง ซึ่งไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยในวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก หลังการประกาศระเบียบใหม่ในวันที่สามสิบเอ็ด มกราคม เพียงแค่สามวัน อ้าว ถ้าไม่มี insider ถ้าไม่รู้เรื่องภายใน ว่าจะมีการออกระเบียบใหม่ในวันที่สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคคลนิรนามท่านนี้ จะไปยื่นยุบพรรค เพื่อไทยในวันที่สามกุมภาพันธ์ทำไมครับ และเบื้องหลังบุคคลนิรนามท่านนี้ก็แหมดูแล้วก็ เห็นเงาทะมึนทะมึนตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน และได้ทราบข่าวมาล่าสุดอีกว่า บุคคลนิรนามท่านนี้ จะไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในวันพรุ่งนี้จะไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยอีกในกรณีครอบงำพรรคบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค ครอบงำพรรค ซึ่งเป็นหนึ่งในมูลฐานความผิดของเหตุยุบพรรคและการครอบงำพรรคนั้นก็ทำใน การรู้เห็นของคณะกรรมการบริหารพรรคเสียด้วย นี่จะไปพรุ่งนี้ครับ ก็น่าจับตานะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนลองจับตาดูสิ ว่าบุคคลนิรนามท่านนี้เนี่ย กำลังจะเดินทางไป ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อไปยุบพรรคเพื่อไทย ยื่นยุบพรรคเพื่อไทย คำสัมภาษณ์ของคุณหมอชลน่านก็ถือว่าเหมาะสมกับวุฒิภาวะของคนเป็นหัวหน้าพรรคครับก็ต้องพูดอย่างนี้ล่ะ แต่ในความเป็นจริงนั้นขบวนการ ที่จะสกัดแลนสไลด์ ไม่ให้เพื่อไทย ได้ มีพรรคการเมืองอยู่ในรัฐสภาน่าจะเป็นจริงครับ และถ้าดูเรื่องความผิด ถ้าหากเอาคลิป ที่มีการอัดกันไว้บันทึกเสียงไว้บันทึกเทปไว้เนี่ย ที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรสไกลมาที่โรงแรม เอส ซี และมีการแอบบันทึกโทรศัพท์ไว้นะ ถ้ามีหลักฐานนั้นประกอบไปด้วยนี่ ก็หนักเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ต้อง แสดงความวิตกกังวลห่วงใยแทนผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยทุกคนเพราะ ผมก็รู้จักหลายท่านและหลายท่านก็เป็นคนมีคุณภาพ ดังนั้นต้องจับตาดูวันพรุ่งนี้ครับ จะมี บุคคลนิรนามซึ่ง ถ้าออกมาสู้กับอดีตนายกทักษิณ สู้กับพรรคเพื่อไทยแบบนี้นี่ ถ้าตัวเปล่าเล่าเปลือยก็คง ก็คงไม่ออกมามั้งครับ แต่นี่สู้กับพรรคการเมืองใหญ่ที่สุด ไปยื่นยุบพรรคใหญ่ที่สุด เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเบื้องหลัง นี่เราพูดกันอย่างนี้นะครับ ก็ต้องสืบหาความจริงกันต่อไป พอยื่นพรุ่งนี้แล้ว วันนี้ยี่สิบสาม พรุ่งนี้ยี่สิบสี่ ก็นับไปอีกเจ็ดวันครับ ต้องรับเรื่องแล้วเพราะหลักฐานมันชัดเนี่ย ถ้าไม่รับเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็จะถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เกมยุบพรรคเพื่อไทย เดินหน้าแล้ว และในสัปดาห์หน้า ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็จะมีกลุ่มหนึ่ง เข้าไปยื่นเรื่องยุบพรรค ก้าวไกลก็จะเป็นทรงเดียวกันนี่แหละครับ กับการยุบพรรคเพื่อไทยต้องรับเรื่องไว้ภายในเจ็ดวันไม่อย่างนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งถูก ดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด ติดคุกอย่างน้อยสิบปี และในสัปดาห์นั้นนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็จะมีบุคคลอันนี้ไม่นิรนามละอันนี้เป็นคนเวลโนนะคนทั่วไปรู้จัก เป็นคนสำคัญ พี่น้องประชาชนทั่วไปรู้จักเป็นคนสำคัญจะไปยื่นยุบพรรคการเมืองสี่พรรค พรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยพรรค ก้าวไกลและพรรคภูมิใจไทย คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องรับไว้ครับถ้าไม่รับไว้ก็เจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ก็มีเวลาในการสอบสวน มากที่สุดก็คือหกสิบวัน ถ้าไม่มีรายการคุณขอมา ท่านทั้งหลายครับ มันก็จะอีหลอบเดียวกับที่ผมพูดไว้ไงให้เลือกตั้งไปก่อน แล้วค่อยไปยุบ หลังกกต.รับรองผลเลือกตั้ง ยุบแล้ว ก็ค่อยไปกวาดต้อน พรรคเพื่อไทยมางูเห่ากองทัพงูเห่าทั้งหลายอดีตสสพรรคเพื่อไทยนี่ ให้ไปทำพรรคใหม่แล้วก็มาร่วมรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากที่สุด ก็ต้องดูครับ แต่ประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรม ความยุติธรรมของประเทศนี้ ขึ้นอยู่กับความถูกใจความพอใจ